สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมหกรรมตามล่าหาโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ทรายเงินรีสอร์ทจังหวัดบึงกาฬนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตามล่าหาโอกาสโอกาสมีอยู่เสมอเพียงแต่เธอหาเจอหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสต้อนรับสมาชิกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับและจากพี่น้องเพื่อนบ้านทางฝั่งทางฝั่งซ้ายนะครับกันว่าอย่างนั้นแล้วก็มีผู้นำทีมงานนะครับโดยการนำของพี่ประยนต์ชัยภูริบูรณ์นะครับพี่จิรวัฒน์ภูริบูรณ์นะครับแล้วก็ผู้นำจากทางภาคใต้นะครับวันนี้เดินทางมาสมทบร่วมกับเราที่นี่บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักกับการนำส่งอาหารพืชกรีนอัพนะครับกับการนำส่งออกกรีนนะครับภายใต้โครงการหนึ่งหนึ่งห้ามาแล้วนะครับแล้วก็ยางตายนึ่งรักษาได้แล้วนะครับที่ชาวสวนยางทั่วโลกต้องตะลึงผมขออนุญาตพาเชิญมันพบกับบรรยากาศภายในงานครับ ครับที่นี่เป็นจุดลงทะเบียนนะครับวันนี้ได้รับเจ้าหน้าที่นะครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อยมาจากไหน
จันทิราค่ะจากอุบลค่ะ
จันทิรา จากอุบลราชธานีนะครับแล้วก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงพรค่ะ ผู้ประสานงานสาขาอุบลค่ะ
ผู้ประสานงานสาขาอุบลราชธานีเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะ
นะครับมาร่วมด้วยความอบอุ่นด้วยบรรยากาศเจ้าของพื้นที่นะครับที่อยู่ดูตลอดนะครับ
สวัสดีครับจิรวัฒน์ภูริบูลย์ครับจังหวัดบึงกาฬครับ
ขอต้อนรับสมาชิกทั่วโลก
ขอต้อนรับสมาชิกทั่วโลกนะครับ
สู่ครอบครัวที่อบอุ่นของออร์แกเนไลท์วันนี้เตรียมงานมาเป็นระยะเวลาพอสมควร
ครับครอบครัวแนวไลน์ ครับพอสมควรครับ
นะครับแล้วมีโอกาสจะทราบว่าได้ต้อนรับพี่น้องทางฝั่งนู้นด้วย
ครับทางฝั่ง
ทางฝั่ง
อ่า
ประเทศลาวเนาะขออนุญาตใช้
ประเทศลาว
สื่อเป็นภาษาที่เข้าใจกันง่ายมากันหลายท่านเลย
มากันเกือบสิบท่านนะครับวันนี้
เกือบสิบท่านนะครับแล้วก็คงจะมีอะไรที่โดดเด่นให้เราได้จับต้องได้วันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับกำลังคึกคักทำอะไรกันอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวเราเจอกันภายในอีกนะครับกับพี่ตุ้มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยคนหน้าตาดี
ผม คนหน้าตาดีต่อไปจะดีกว่านี้อีกถ้ากินไอซ์
แต่ไปจะดีกว่านี้อีก
ขอจองแล้วนะพรีเซนเตอร์ไอซ์อีก
อ๋อขอจองพรีเซนเตอร์
ผมดีเจบ่าวชยาบึงกาฬครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าชัยพร
ครับ
พงษ์ปนนแก่นทองครับ
พงษ์ปนดแก่นทองทราบว่ามีเบอร์โทรศัพท์เป็นของตัวเองด้วยนะครับอาแจ้งเบอร์โทรศัพท์ให้กับเพื่อนสมาชิก
ครับ ศูนย์แปดสี่เก้าห้าห้าเจ็ดหกหกแปดครับ
ครับ
ครับผม
น้องชายคนเล็กทางบึงกาฬนะครับที่ดูแลประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับสมาชิกชาวการในไลฟ์ได้รับทราบตลอด
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ท่านใดที่ใครจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยมีน้องบ่าวชายาเป็นตัวแทนก็ยินดีรับใช้เป็นพี่เลี้ยงนะครับอ่ะ
เข้าร่วมกิจกรรม ครับ ยินดีรับใช้ครับครับได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
สารวนอยู่เนี่ยแนะนำตัวหน่อยเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ครับ สวัสดีครับ
อ่า
วันนี้อยู่หน้าโต๊ะ
อยู่หน้าโต๊ะเขาไม่ให้ไปไหนเลย
สมัครเยอะมากแล้ว
เออสมัครเยอะมากนะครับคุณอนันต์จันมณีนะครับแล้วก็วันนี้อบอุ่นยังไงบอกไม่ถูกนะครับสวัสดีครับพี่ใหญ่
นะครับไม่แย่งแย่งเวลา
อ้าวสวัสดีครับอัครวัฒน์ครับผม
ครับนะครับ มาจากไหนเนี่ยอ่ะเคยเห็นไหมเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ยที่ไหน
โอ้ จากสงขลาครับ
จากสงขลานะครับเดินทางมาไกล
สงขลาครับผมเดินทางมาไกลเดินทางมาเมื่อคืนเมื่อเมื่อวานตอนตอนเย็น
ครับผม ทราบว่าภารกิจที่นู่นก็ยุ่งน่าดู
โอ้ยกำลังดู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 
เออกว่าจะมาปะปนกับน้องนุ่งได้เนี่ยต้องใช้เวลากระชากกระชากกระชากผ่านคลื่นนะครับวันนี้ดีใจอบอุ่นเหมือนเดิม
ชากระชากกระชาก ครับผม ดีใจนะดีใจเพราะว่าวันนี้
เดี๋ยว ครับ
งานที่จัดที่บึงกาฬเนี่ย เมื่อเราดูวิดีโอกันแล้วเนี่ยมันเป็นกำลังใจ
ใช่
ทั้งสองครั้งครั้งที่แล้วนะฮะที่จัดไปโอ้โหคนก็ถามเลยว่าจัดที่ไหนทำไมคนเยอะทำไมขายของดีขนาดนี้ขายได้เป็นแสนเพราะอะไรสินค้าต่างหากแหละที่มันตัวบอกนะโอเค
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับผมแล้วเราจะเจออย่างนี้กันบ่อยๆนะพี่เนาะเนาะแล้วก็ยังมีน้องๆเนี่ยเลขาผู้ดูแลนะครับคุณวิกุลทองสารพันธ์นะครับแล้วก็
ได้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 ครับ ดูดูแลอะไรเลยขาคนนี้ดูแลอะไรดูแลอะไร
ดูแลกระบอกฉีดนะนี่
มี มีญี่ปุ่นด้วย
นี่
ดูแลกระบอกฉีดเลยเหรอ
ดูแลกระบอกฉีดเนี่ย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 หนุ่มญี่ปุ่นทักทายหน่อยให้
กระบอกฉีด ให้ให้อะไรให้กี่บาท
ให้บาท นะครับ
อาจารย์รู้เลย
แล้วก็
บ๊อบครับ
บ๊อบครับนะครับจากสาขาขอนแก่นแล้วก็น้องชายคนเล็กนะครับเล็กเล็กแต่ตัวแต่ใจ
สวัสดีครับ ทักษิณราชคำครับ
จาก
สกลนครครับ
สกลนครนะครับไปที่ไหนเราจะเจอน้องๆที่นั่น
หนึ่งเดียวในสกลนคร
นะครับแล้วก็ยังมีผู้นำอีกหลายท่านนะครับที่กำลังเดินทางเข้ามาในงานนะครับแล้วก็ยังมีทีมงานนะครับขาดเสียไม่ได้นะครับพี่ใหญ่คนนี้นะครับ
พันตัน
ทั่วโลกรายงานตัว
สวัสดีครับผมประยนต์ชัยภูริบูลย์
ผม ประยุนชัยภูริบูล
จากศูนย์ ขยายธุรกิจ
ที่บึงโขงหลง
ที่อำเภอบึงโขงหลง
ครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้ต้อนรับเพื่อนสมาชิกเยอะเลย เพราะฉะนั้นนะครับเนาะแล้วก็อบอุ่นใจ กำลังจะมีสาขาบึงกาฬเป็นของตัวเองด้วย
อ๋อมั่นใจ
มั่นใจนะครับเกินร้อยแล้วก็พา น้องชายหรือเปล่าครับนี่หน้าตาเหมือนเหมือนแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับ
ครับ
ผมบัวทองคำจุมจังครับ
ครับผม
จากศูนย์ประสาน
ครับ
หนองหิ่ง
น้องหิ่ง
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับผม
ครับผมเนาะแล้วก็อีกน้องอีกคนหนึ่งนะครับอานนท์แก้วมั่น
ครับสวัสดีครับอานนท์แก้วมั่นครับจาก
เดินทางมาตั้งแต่
อุบลครับตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวานเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันภายในงานอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผมครับ
เขาติดชื่อใหม่อีเลเซวันกับพาเวเนี่ยตัวอีเลเซวันเนี่ยมันวิ่งเข้าไปปุ๊บ
สินค้าผลิตภัณฑ์บางตัวนะฮะ
มันจะตายรอบบริเวณ
ว่าเรา
แต่ถ้าลักษณะอย่างนี้ปุ๊บ
เรา เราเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยางพาราหรือว่าโรคพืชอะไรบ้าง
เราไม่มีความสามารถที่จะพ่นมันได้ ผมว่ายากลำบาก
นะ ทางทีมงานก็ได้แนะนำเป็นตัวอย่างไปว่าเพราะบางตัวเนี่ยต้องใช้ใช้คู่กัน
สี่ห้าต้น
บางบางตัวเนี่ยบางสวนหรือว่าบางบางอย่างต้องใช้ถึงสามตัวก็มี นะออกซินตัวไหนควรใช้ตัวไหน นะครับ
ลองลองให้เลยตรง
ฉะนั้นเรื่องราวของการที่จะตอบโจทย์การที่จะแนะนำได้ขึ้นอยู่กับ นะผู้ร่วมงานนะครับผู้ที่มาร่วมร่วมงานว่า อยากจะได้คำตอบตัวไหนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งที่เราประสบพบเจอในสวนยางของเราในภาคเกษตรของเรา
ได้หมดครับ
ส่วนสินค้าต่างๆก็ใครที่สนใจก็สามารถซื้อได้นะครับตอนนี้ทยอยซื้อได้
ลองเขียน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 
นะครับเดี๋ยวช่วงที่ที่หลายๆคนเริ่มเข้าใจเรื่องราวของผลิตภัณฑ์แล้วนะอาจจะแย่งกันนะครับหน้างานอาจจะไม่ไม่ไม่ทัน นะครับ
เจ็ดหรือสิบวัน
ก็ต้องรอรอบนะต้องรอสินค้าเพิ่มเติม
ป้องกันน้ำกรดด้วยป้องกัน
โดยเฉพาะเรื่องราวของปริงอับของปุ๋ยนะครับ ตอนนี้มีมีสำรองมานะ กระสอบ ยี่สิบห้า กิโลกรัมก็มีติดรถมา
โอ้ยนมนม
นะสำหรับใครที่จะซื้อ ซื้อไปด้วยนะครับซื้อกลับบ้านไปด้วยก็ก็พอมีที่จะให้ให้ผู้ผู้ร่วมงานนะครับได้
แต่ว่าเขาแก้อยู่แต่ว่า
งานนี้
คุณพูดลง ลงอะไรบอกอย่าง
บอกแล้วเนี่ย
จากการทดสอบ
มัน
สุภาพสตรีก็มี สุภาพบุรุษก็มี สุภาพบุรุษ เสริมสาย เป็นไอซี
มันจะกระทบที่ยอด
มีขวดพิเศษ
ย้ายต้นไม้ต้นกล้า
ราคาเท่าไหร่
ตอนมันตั้งอยู่ดีๆสวยมากพอเราปลูกรากมันราก
หกขวดก็ขวดละร้อยแต่ว่าเราขาย
ก็คือไม่ไม่ไม่เชื้อเชื้อรามันยังไม่ตายนะคือใบ
ทดลอง
เริ่มร่วงแล้วจะตายนี่
กินเนี่ยรสชาติ
มันเริ่มจากราก
มี
ลักษณะอย่างนี้ก็ไม่ใช่
มาด้วย
โรคอย่างเดียวมันจะมีก็คือว่า
เล็กนะครับกล่องหกร้อย
พอมันโตแล้วสักพักรากมัน
อ่ะกินหน่อยนะ อ่ะเป็นยังไงนะไอซาอีนี่สำหรับสำหรับผู้ชาย สำหรับผู้หญิง ของคุณพี่ก็รู้บอกว่ากินหลังคลอดใช่ไหม
จะขายหาได้ไหมเนี่ยขายขายร้อยเยี่ยมเลยได้ไหมเนี่ยนี่คือมนุษย์ตะกร้าเงินล้านนะครับคนที่อยู่ในรูปเป็นน้องชายใช่ไหม เพราะตัวจริงหล่อมากแนะนำตัวเองแล้วก็อ่าบอกให้พี่น้องได้รู้ว่า อะไรดลใจให้เป็นคนมีเงินล้านใส่ตะกร้าวันนี้ตะกร้ามาไหม ผมว่าตะกร้ากำลังมาอ่ะเดี๋ยวให้พี่จิรวัตรได้คุยก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานบริษัท organellelife สวัสดีสมาชิก organellelife ผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับผมจิรวัฒน์ ภูริบูลย์ จากอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬสวัสดีครับ ผมได้เปลี่ยนตัวเองนะครับจากผู้ใช้นะฮะแล้วก็ได้เข้ามาศึกษานะฮะจน มีความเชี่ยวชาญนะครับในการที่จะ นำความรู้นำพาวิทยาการใหม่ๆสู่เกษตรกรนะครับได้ ขยายงานนะครับจนมีโอกาส บริษัทได้เล็งเห็นความสำคัญ เห็นอนาคตนะครับ เห็นความตั้งใจนะครับและเล็งไปว่าในอนาคต ที่จังหวัดบึงกาฬจะต้องเติบโตอย่างแน่นอนนะครับก็ ได้อนุมัติสาขาที่จะเกิดขึ้นไวๆนี้นะครับน่าจะประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะครับเราจะมีสาขาที่เจ็ดในจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ผมเริ่มต้นจากการที่กระจายสินค้าโดยที่ว่าเขาเรียกว่ามนุษย์ตะกร้าเงินล้านนะครับ <laughs> คือสมญานามนะครับก็คือ จริงๆแล้วเขาบอกว่าทำเครือข่ายไม่ต้องขายของ ไม่ใช่นะครับบางคนเขาไปฟังอีกบริษัทหนึ่งเขาบอกว่าทำเครือข่ายไม่ต้องขายแต่ยอดต้องเคลื่อนไหวนะครับสรุปแล้วก็คือถ้าสินค้าไม่สู่มือผู้บริโภคนะครับไม่สู่ ชาวเกษตรกรนะครับไม่สู่สมาชิกซื้อไว้ไม่ได้เอาไปใช้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นที่มาของมนุษย์ตะกร้าเงินล้าน นะครับก็ถือว่า ใครที่อยากจะเป็นมนุษย์ตะกร้าเงินล้านนะครับ อยากเป็นทีมงานของตะกร้าเงินล้านก็คุยกันหลังงานวันนี้นะครับก็ อยากจะกล่าวต้อนรับสมาชิกทุกท่านว่า สาขาที่จะเปิดคือจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็ไวๆนี้ถ้าเปิดพร้อมกันก็คืออุบลราชธานีแล้วก็อุบล แล้วก็จังหวัดสุรินทร์นะครับอุบลแล้วก็สุรินทร์นะครับแต่เป้าหมาย เดี๋ยวคุณอัครวัฒน์จะได้ชี้แจงให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็ จากประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับมั่นใจในสินค้าเกินร้อยนะครับตอนนี้นะครับสินค้าเรามีความมั่นใจมากแล้วก็อยากจะบอกสมาชิก organellelife ทุกท่านนะครับเราขอต้อนรับ สมาชิกทุกท่านสู่ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับและให้มั่นใจในสินค้า
ท่านประธานท่านพระพลศรีคล้าย ท่านวิทยากร ผู้บริหาร และเพื่อนๆสมาชิกบริษัท organellelife ทุกท่าน ดิฉันดวงพรดวงโสมา ผู้ประสานงานสาขาจังหวัดอุบล สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้มาร่วมงานประชุมที่บึงกาฬนะคะ เมื่อก่อน เริ่มแรกเลยที่ที่เข้ามานะคะ ก็คือเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ก่อน เพราะมีสวนยางพาราแล้วก็ทำมันสำปะหลังด้วย ใช้สินค้าแล้ว มันใช้ได้ผลนะคะ เพราะว่ายางพาราเรามีปัญหา น้ำยางไม่ไหล พอใช้ไปแล้วมันได้ผลจริงนะคะ น้ำยางเราไหล ไหลไหลมาเหมือนเดิม เราไปขายเราก็ได้เงินเพิ่ม จากต้นที่มันไม่ไหลเราก็ได้ได้กลับคืนมานะคะ อย่างมันสำปะหลังใช้แล้วนะคะ เราก็ได้น้ำหนัก แล้วก็ได้แป้งนะคะ แป้งนี่เกินสามสิบนะคะ ที่ใช้มาปีที่แล้วนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ ใช้มาสองปี แล้วดวงใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัททุกตัวนะคะ แล้วก็พอใช้แล้วประสบความสำเร็จตรงนี้แล้วก็บอกต่อนะคะ อยากให้เขาใช้ ใช้แล้วทุกคนก็ได้ผลจริงก็เข้ามาเป็นสมาชิกของบริษัท Organelle Life นะคะ ตรงนี้ก็ ก็เกิดเป็นมีสาขาอุบล ก็ขอบคุณท่านประธานที่มอบโอกาสให้จังหวัดอุบลมีสาขานะคะ ถ้า เพื่อนๆสมาชิกของที่บึงกาฬมีพี่น้องทางนู้นนะคะ บอกให้เข้าไปพบที่สาขาจังหวัดอุบลได้นะคะ สาขาที่ห้าดวงพรก็ยินดีที่ที่จะรับใช้นะคะค่ะ ก็วันนี้ก็ถ้าใครมองเห็นโอกาสนะคะ เหมือนที่ดวงพรเห็นนะคะ ก็ ขอต้อนรับสู่บ้าน Organelle Life นะคะ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ